คือพี่จะบอกว่ามันมีหลักการก็คือว่า เวลาที่เรามีกำลังอะ
ครับ
เราต้องหัดที่จะเรียนรู้กับคนที่เก่ง เพื่อสร้างศักยภาพอะไรบางอย่าง
ครับ
เพราะเราจะมีช่วงจังหวะเวลาชีวิตหนึ่งที่เราอ่อนแรงอะ เวลาเราอายุมากขึ้นอะ
ยังไงพี่?
เวลาที่เราอายุมากขึ้น เราจำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มาเนี่ยแหละต่อยอด เพราะพี่จะบอกว่าเวลาที่เราเข้าใกล้ สี่สิบ หรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะเริ่มเหนื่อย เราจะไม่สามารถทำเหมือนกับเด็กตอนอายุ
อืม ๆ
สามสิบ กว่า หรือตอนช่วง สามสิบ ของเราได้ละ พี่เลยจะมักจะคิดว่านั่นคือช่วงปลูกอะ เหมือนกับเรา เราพยายาม ถ้าเรียกว่าเป็นการทำเกษตร มันเหมือนเกษตรระยะยาวใช่ไหม เราก็ปลูกต้นกล้าปลูกอะไรไป
ครับ อืม
เหมือนเราสั่งสมความรู้ประสบการณ์ทุกอย่างไว้ เมื่อถึงเวลานึงเราจะเป็นยุคของการเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นมาใช้ ก็คือถ้าเราอะปูพวกนี้ไว้ให้ดีในช่วงเวลานึงที่เรามีกำลัง เพราะว่า
อืม ๆ
พี่ถึงได้เป็นความ เวลาที่พี่พูดหลายครั้งอะพี่จะเป็นห่วงเรื่องเวลาเพราะอะไร มันมาพร้อมกำลังของเราด้วย เราจะไม่สามารถอยู่ดึกอยู่ทนเหมือนกับที่เราเคยเป็นได้
อืม
เมื่อพอเวลาอายุของเรามากขึ้น
มากขึ้น
เวลาเราอายุมากขึ้นเราต้องใช้สมองให้เยอะขึ้น แต่ใช้กำลังน้อยลง ใช้กำลังน้อยลงหมายถึงอะไร
อืม
คุณจะไม่แบบอดหลับอดนอนเพื่อสิ่งนั้นขนาดนั้นได้อีกแล้ว สมองคุณมันไปต่ออย่างนั้นไม่ได้ เราไม่ได้อยู่ในวัยแบบนั้น เราสามารถทำได้ในช่วงเวลาหนึ่ง ดังนั้นต้อง valuable ณ จุดนั้นให้ดีๆ พี่ถึงได้พยายามบอกว่าในช่วงเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ อ่ะ คุณต้องวาง position คุณให้ดี เพราะเวลาของคุณมันไม่ได้เยอะมาก ถึงเวลาที่พ้นจากช่วง สี่สิบ เนี่ย พี่บอกตรงว่าเราควรจะอยู่ใน position ที่แบบใช้สมองให้เยอะขึ้น มี network ที่ช่วยเราทำให้งานเราง่ายขึ้น ย่นระยะเวลาทุกๆอย่างให้ดีขึ้น เพราะว่านั่นคือช่วงที่เราจะแบบใช้ใช้ศักยภาพที่แบบเราใช้กำลังอย่างเดียวไม่ได้ เราเราใช้กำลังสู้กับมันไม่ได้ละ
อือ ๆ
เราต้องวางแผนให้ฉลาดขึ้น เราต้องใช้สมองให้เยอะขึ้น เราต้องใช้ network ของเราให้เป็นประโยชน์ให้มากขึ้น ดังนั้นคือทุกอย่างในแต่ละช่วงวัยเราเราต้องมีกลยุทธ์ในการอยู่ของเราให้สบายอ่ะ คือพี่จะบอกว่าพี่ก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งสูงนะ แต่ว่าเราอ่ะ
อืม
เรารู้ว่าเราจะต้องเก็บอะไรในช่วงเวลาไหนอ่ะ แล้วเราจะใช้มันต่อยอดยังไงในช่วงเวลาไหนด้วยเหมือนกัน พี่ก็จะไม่ไปอยู่อะไรที่มันออฟไปจากสิ่งที่ตัวเองมีประสบการณ์ถูกไหม เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเหนื่อยมากๆ
ใช่
แล้วเราไม่มีกำลังไปเรียนรู้ในสิ่งนั้นแล้ว
มาก
เราต้อง stay to the core ของเราละ
อืม
แล้วเราก็ต่อยอดสิ่งนั้นเท่านั้นพอ
พี่ทำให้ผมมีข้อสังเกตอันหนึ่งที่ผมเล่าให้คนฟังไม่เยอะ ผมจะเล่าให้พี่ฟังเป็นคนแรก
อืม
ซึ่งพร้อมกับคนฟังอีกมหาศาล <laughs> คือ คือรวมถึงฟังย้อนหลังด้วย
อืม
<chuckles> เป็น observe ของผมเนี่ยมันไปตรงกับการอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าตอนช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ อะ ลองให้เต็มที่ มีพละกำลังเล่นให้เต็มที่
ใช่
บานออกไปเลย คือมันช่วงบาน opportunity บาน บาน บานออกไป ทำอะไรได้หมด explore ไปเรื่อยๆ แต่พอช่วง สามสิบถึงสี่สิบ อะ พี่ต้องเริ่มตีวงเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
ใช่
เพื่อหาให้เจอว่า อะไร บางคนอาจจะหาเจอเร็วเจอช้าไม่เป็นไร แต่มันเป็นช่วงเวลาช่วงนี้ สามสิบถึงสี่สิบ คนจะเริ่ม
อืม
คนที่คิดจะหาตัวเองอะพี่จะเริ่มหาเจอ ว่าฉันคือเส้นนี้
อืม
แล้วพอสี่สิบ
อืม
เป็นต้นไปต่างหาก คือคุณเกาะกับคอของคุณแล้วคุณไปเลย
ใช่
มั่นๆไปเลย
ใช่
มันจะมีช่วงอายุหนึ่งที่คุณแบบบานออกไปก่อน ลองให้มั่ววัยรุ่นมีแรง แล้วก็ค่อยๆตีวง ตีวง ตีวงขึ้นมาจน
ถูก
จนหา สิบ ปีมันแค่ช่วงอายุ อาจจะบางคนจะ สองสาม ปีก็แล้วแต่คน แต่สิ่งที่ผม observe อยู่พี่คือผมมีเพื่อนเยอะ แล้วเพื่อนในโรงเรียนผม เพื่อนมหาลัย เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะมีแบบ ผมเป็นคนชอบ ชอบ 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 ชอบดูเพื่อน ชอบดูเพื่อนอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ดูว่าเพื่อนทำอะไรไปนั่งดูเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
แต่ดูชีวิตเพื่อนเนี่ยเราสนิทกันน่ะ ไอ้คนนี้ช่วงชีวิตนี้เป็นยังไง เป็นยังไง เราเห็นเพื่อนที่วัยรุ่นมันบานออกไป แล้วพอช่วง สามสิบถึงสี่สิบ บางคนเริ่มตีวงเข้ามาพี่
อืม ๆ
แล้วบางคนพอเจอแล้วมันเริ่มพุ่งเลย บางคนเจอตีวงแล้วมันพุ่ง
ใช่
ถึงแม้จะไม่พุ่งแต่รู้สึกว่าชีวิตมันมั่นคง ในขณะที่ชีวิตบางคนแบบ สี่สิบ แล้วยังรู้สึกยังบานอยู่เลยอะ
จริง
<chuckles> เราก็เสียดายแทนไง
คือบางทีอะ ใช่ ตังพูดถูก อย่างเช่น ช่วง สามสิบถึงสี่สิบ อะ คุณยัง explore ตัวเองอยู่เลยอะ
อืม
แล้วพี่จะรู้สึกว่า ตายแล้วมันเหมือนกับแทนที่จะเริ่มตีวง เริ่ม เริ่มแบบ ส คล้าย ๆ เหมือน สเขาเรียกว่าทำให้
อืม
skill นั้นมันแน่นขึ้นในช่วงเวลานั้นใช่ไหม
แน่นขึ้น
แล้วมันจะ
อืม
มันจะ มันจะเข้าไป ไปสู่ไอ้ช่วงที่มันจะรุ่งขึ้นมาเนี่ย จะ สามสิบห้า สามสิบหก หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันต้องก่อนแล้ว เพราะว่า หลังจากนั้นพี่พูดได้เลย คือพี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ย้ายงานแบบบ่อยมาก ๆ นะ บ่อยอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
จากประสบการณ์ที่เราเคยคุยกัน พอเวลาขึ้น สี่สิบ กว่าเนี่ย มันเหนื่อยกับการย้ายแล้วนะ พออายุสี่สิบ แล้วเราจะเริ่มรู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว
อือ ๆ
การย้ายมันไม่สนุกสำหรับเราเหมือนแต่ก่อนแล้ว มัน มันเริ่ม มันเริ่มรู้สึกว่าเราอยากต้องการความมั่นคงอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนานๆเรา
อืม
เราเริ่มมีกำลังน้อยลง ดังนั้นเราจะ เราจะรู้สึกว่า ผิด ถึงไม่ได้แปลกใจไงว่าจริง ๆ อะ คนส่วนใหญ่ถึงต้องไปเป็นผู้บริหารกัน สี่สิบ กว่า อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าพอเวลาเป็นผู้บริหารน่ะ มันไม่ได้ต้องลงแรงแล้ว แต่มันต้องลงสมอง มันต้องลง network มันต้องเหมือนกับ
อืม
มี มีความรู้ในเรื่องนั้นลึกขึ้น ชำนาญมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย อืม
อืม คุณน้องเอ็กซ์
อืม
น้องเอ็กซ์ ย้อนกลับไป น้องเอ็กซ์บอกว่า เก็บเกี่ยวก็ใช้แรงเหมือนกันนะครับ หลายงานก็ไม่มีเวลาให้ไปเก็บแอบเสียดายมาก ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราเลือกแล้วว่าเราจะมาเส้นนี้บางทีเราก็จะเลือกได้ง่ายขึ้นว่าอันไหนที่เราไม่เอาเราก็จะไม่เสียดาย เออ
ใช่
นะครับ คุณเบรเมนบอกว่า เป็นคำแนะนำชีวิตที่ดีมากครับ ผมเชื่อว่าคนฟังในไลฟ์ย่อมเป็นคนชอบแสวงหาความรู้อยู่แล้วล่ะครับ แต่อยากรู้จังครับการใช้ network นี้ใช้เป็นให้เป็นประโยชน์นี่มันมีอะไรบ้าง อ่า ใช้ network ให้เป็นประโยชน์ น้องเอ็กซ์บอกว่า all in ไปแล้วครับ กลัวเกาะผิดที่มาก
<laughs>
ไม่เป็นไร เดี๋ยวอย่าเพิ่งซีเรียส อืม
ไม่หรอก เดี๋ยวมันจะมีวิธีการ apply ไปเป็นเรื่องอื่น ๆ โดยที่เราไม่ ไม่รู้เองแต่ว่าถ้าเราอยู่
ไม่รู้
แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องมีความสามารถอะไรกับมันเนี่ยอยู่แล้วนะไม่งั้นเราเกาะ
ใช่
เราไม่งั้นเราเกาะมันไม่ได้อยู่แล้วล่ะตั้งแต่ทีแรก
ใช่ ๆ จริง ๆ เราสะสม มันมีอีกคำหนึ่งที่คล้าย ๆ กัน ก็คือสะสม dot นี่แหละพี่ สะสม dot สะสม node ไปเรื่อย ๆ แล้ววันที่มัน connect เดี๋ยวมัน มัน มันไปของมันเอง